ปกติผมอยู่สุราษฎร์ธานีนะครับ เป็นคนใต้ครับผม เห็น ad ทาง Facebook อะครับ เราก็กำลังมองหาคลินิกที่ตอบโจทย์สำหรับผู้ชายอยู่ด้วยครับผมปกติผมเป็นคนไปไปมามาสุราษฎร์กับกรุงเทพอยู่แล้วครับ ก็เลยมองหาคลินิกที่ตอบโจทย์สำหรับผู้ชายครับ แล้วก็เจอ Bangkok Smart Clinic นี่แหละครับ ที่คิดว่าน่าจะตอบโจทย์สำหรับผม ครับผมกำลังมองหาคลินิกที่ตอบโจทย์สำหรับผู้ชายครับ แล้วก็เล่น Facebook ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็เห็น ad ใน Facebook Bangkok Smart Clinic เนี้ยครับผม แล้วก็เพื่อนก็แนะนำให้มาที่คลินิกนี้นะครับ ผมก็เลยสนใจที่จะมาใช้บริการที่คลินิกแห่งนี้ครับ ส่วนตัวนะครับผมเป็นคนชอบดูแลตัวเองครับเป็นการออกกำลังกาย การดูแลผิวหน้า และผมคิดว่าผมก็ต้องดูแลน้องชายตัวเองเหมือนกันครับ ซึ่งที่นี่มีบริการ Shockwave for ED นะครับผม เป็นการเพิ่มสมรรถภาพทางเพศให้กับผู้ชายอย่างเราๆนะครับผมต้องบอกตรงๆเลยเนี่ยตอนเราเห็นวิดีโอใน Facebook เนี่ยพอดีเครื่องเสียงมันดังมากเรากลัวว่าน้องชายเราจะเจ็บหรือเปล่านะครับ แต่ว่าพอทำไปแล้วครับโหทุกคนสบายมากๆเลยนะครับ ไม่เจ็บแม้แต่นิดนึงเลยครับสำหรับผู้ชายคนไหนที่ต้องการเข้ามาใช้บริการนะครับ บอกเลยว่าที่เนี่ยสะอาดมากๆนะครับผมแล้วก็น้องๆพนักงานก็น่ารักมากที่สำคัญเป็นผู้ชายหมดเลย ไม่ต้องอายนะครับผมเดินทางก็สะดวกครับ แค่ลง BTS ศาลาแดงทางออก 2 ก็ถึงแล้วครับ อย่าลืมมาใช้บริการกันนะครับ ที่ Bangkok Smart Clinic